ไก่งวงลำแพน ไปจ้ะ ยายจ่อยสิพาไปเบิ่งไก่งวง เพิ่นผสมพันธุ์กัน แต่ว่ายายจ่อยสิบ่ถ่ายจนฮอดตอนเพิ่นผสมพันธุ์กันเนาะจ้ะ ยายจ่อยก็สิถ่ายให้เบิ่งตอนเพิ่นลำแพน หรือว่าตอนเกี่ยวกันเนาะ ไก่งวงเกี่ยวกัน ลำแพนแล้วก็เกี่ยวกัน พือปีกพือหาง บานออกเนาะจ้ะ เดี๋ยวยายจ่อยพาไปเบิ่งเนาะ ถ้าเบิ่งนำกันว่าบานออกแล้วสิสวยงามปานใดเนาะจ้ะ บานหางออก บานปีกออกเนาะ ยายจ่อยสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะค่ะ ยายจ่อยก็บ่ค่อยได้เห็นดอก เพราะว่าอยู่บ้านของยายจ่อยนี่ก็จะมีอยู่หลังเดียวเท่านี้เนาะจ้ะ ที่เพิ่นเลี้ยงไว้ เทิงเป็ด เทิงห่าน เทิงไก่ เทิงงัว เทิงควาย เพิ่นเลี้ยงไว้หลายเนาะ อันนี้เป็นไก่งวงเนาะจ้ะ เพิ่นก็เลี้ยงไว้หลายโตอยู่ พอดีมื้อนี้ยายจ่อยเห็นเพิ่นลำแพนอยู่เนาะ หรือว่ากางปีกกางหางอยู่ ยายจ่อยก็เลยว่างามดี ก็เลยมาถ่าย เพื่อว่าสิให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันเนาะ ผู้ลางคนอาจจะบ่เคยได้เห็น แต่ว่ายายจ่อยนี่ล่ะผู้หนึ่งบ่ค่อยได้เห็นเนาะค่ะ หลายปีแล้วที่บ่เห็น พอดีได้เห็นก็เลยอยากถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่าสวยงามปานใดเนาะจ้ะ เบิ่งไปนำกัน เพิ่นก็สิลำแพนเกี่ยวกันอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ ยายจ่อยอาจจะถ่ายบ่จนว่าฮอดเพิ่นผสมพันธุ์กันเนาะ เพราะว่าเบิดมื้อแล้วแต่เพิ่นลำแพนอยู่นี่ ยังบ่ทันได้ผสมพันธุ์อยู่เนาะจ้ะ อีกจักหน่อยเพิ่นก็จะเข้าไปในบ้านเพิ่นเนาะ ที่ว่าเพิ่นเลื่อนประตูปิดไว้ ตอนนี้เพิ่นออกมาเกี่ยวกันอยู่ข้างนอกเนาะค่ะ อยู่นอกถนน เพิ่นเกี่ยวกันอยู่ข้างนอกรั้วบ้านของเจ้าของเพิ่นเนาะ เพิ่นออกมาอยู่ข้างนอก เบิ่งไปนำกันเรื่อยๆ จ้ะ ความสวยงามของไก่งวง ยายจ่อยก็เห็นตั้งแต่นกยูงเนาะ ลำแพน แต่กี้เห็นในโทรศัพท์ เห็นในโทรทัศน์ลำแพนออกสวยงามดี พอยายจ่อยมาเห็นไก่งวงลำแพน โอ้ ก็งามบ่แพ้กันเนาะจ้ะ ผิดแต่ว่าสีสันบ่หลายคือจั่งนกยูงเนาะ นกยูงสีสันเพิ่นสิหลายกว่า ปีกเพิ่นหางเพิ่นสิยาวกว่าของไก่งวงเนาะ ไก่งวงถึงมันสิน้อยแต่ก็ลำแพนก็งามคือกัน สวยงามเนาะค่ะ เกี่ยวกันอยู่แต่มื้อเช้านี่พี่น้อง แต่ว่ายายจ่อยเพิ่งสิย่างมาเห็นเดี๋ยวนี้เนาะ พอย่างมาเห็นก็ได้โทรศัพท์ก็เลยจับขึ้นมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง เบิ่งไปนำกันจ้ะ ยายจ่อยก็ถ่ายไปเรื่อยๆ นั่งถ่าย ยืนถ่าย นั่งถ่ายเหนื่อย ยายจ่อยก็ยืนขึ้นถ่าย เฝ้าเพิ่นอยู่นี่ล่ะจ้ะ ให้ได้เวลาจัก 3 นาที ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งงามๆ เนาะจ้ะ ก็วนกันไปวนกันมา เกี่ยวหน้าเกี่ยวหลังอยู่จั่งซี้ล่ะจ้ะ นี่แหละความสวยงามของธรรมชาติ ไก่งวง